สวัสดีค่ะทุกคน ยายปลาลงมาทำกับข้าว ลงมากินข้าว ให้ลูกสาวทำให้กิน เมนูอะไรน้องแชมป์เราจะกินเมนูอะไรวันนี้
วันนี้เราจะกิน ทอดหมูกรอบ
ทอดหมูกรอบ น้องแชมป์ไม่กินไข่เจียวกับยายเหรอ
ไม่กินนะ
ยายสั่งไข่เจียวแล้วนะ ให้แม่หญิงทำไข่เจียวให้กินน่ะ
ยายดูนี่สิยาย
เออ ให้แม่หญิงทำไข่เจียวให้กิน
ยายครับดูนี่สิยาย
ทำไข่เจียวอร่อยอร่อยนะคะแม่หญิง
ทำไข่ดาวอร่อยอร่อย
ทำไข่เจียวอร่อยอร่อยนะคะแม่หญิง โอ้ยนายแม่ขั้วยางดู
กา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 ฉันได้กิน
นี่ไงสูตรทำไข่เจียวแม่หญิง สูตรทำไข่เจียวแม่หญิงอร่อยมาก ใครอยากมากินกับยายปลากับน้องแชมป์เชิญได้นะคะ เมนูง่ายๆไข่เจียวนี่แหละเรา
อันนี้ไม่ใช่ของยายอันนี้อันนั้นของน้องแชมป์
อันไหนของน้องแชมป์ล่ะฮะ
อันนี้
เราก็กินคนละถ้วยคนละจานนะฮะ
อันนี้คือของยาย อันนี้อะไรแม่
เรากินคนละจานนะฮะ
ใส่หมูสับ ใส่กะเพราด้วยไหม
ของยายใส่หมูสับ
น้องแชมป์ใส่กระเทียม
เนาะ
นะคะน้องแชมป์ใส่อันนี้
ใส่ให้แล้วค่ะ
หิวข้าว หิวข้าวหลายพี่น้องเอ้ยหิวข้าวหลาย น้องแชมป์หิวไหมข้าว ไปรอข้างหน้ากันเถอะ ไปรอข้างหน้ากันเถอะ มา เรามานั่งรอกินข้าวกันเถอะน้องแชมป์ เรามานั่งรอกินข้าวกันเถอะ
จรวดมาแล้ว
จรวดอะไรล่ะ
จรวด
มา เรามานั่งรอกินข้าวกันเถอะ เดี๋ยวแม่หญิงก็เอาข้าวมาส่ง
มา น้อง
นั่งรอ นั่งรอ
ได้ครับอยากเปิดเพลงฟัง
ไม่ ยายกำลังทำคลิปอยู่ นี่ไง ทำคลิปกินข้าว น้องแชมป์สวัสดีเพื่อนๆสิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หิวข้าวลงมากินข้าวที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของใครเอ่ย
ของแชมเปี้ยน
ของแม่หญิงไม่ใช่เหรอ ร้านของแม่หญิงนะคะ แม่น้องแชมเปี้ยนนี่แหละ ใครหิวก็แวะได้นะคะ ร้านของเราติดถนนใหญ่ อยู่ถนนใหญ่ทางไปศรีบุญเรืองนะคะ ทุกคนเนี่ย จะโปรโมทร้านให้ลูกสาว นี่ไง ผ่านมาทางนี้เชิญแวะทานข้าวได้นะคะ
มาลูก
มาแล้วมาแล้วกับข้าวของเรามาแล้ว เมนูไข่เจียว
เมนูไก่ทอด
เอาเขาป่ะแม่นะ
เอา อุ๊ยอันนี้ของน้องแชมป์อะไร ของน้องแชมป์เมนูอะไรฮะ เมนูอะไรยกขึ้นสิ
หมูสับ
ว้าวอันนี้คือของน้องแชมป์นะฮะ
กะเพราหมูสับครับ
อ๋อเก่งมากเลยกะเพราหมูสับกินได้ น้องแชมป์กินไป ยายจะรอแม่อยู่
<laughs> ร้อน
ยายรอค่ะ กินไปกินไป
ยายครับฉันร้อน
เอ้ามือยายไหม นี่ไงช้อนน้องแชมป์มา
ปึ้ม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 ครับยาย
ขยับเข้าอีกไหม อ่ะกิน ของยายคือจานนี้
ของฉันคือถ้วยนี้
นั่นแหละเรามากินด้วยกัน เรามากินด้วยกัน อร่อยอร่อยด้วยกันนะฮะ สองคนยายหลานนะฮะ มาแล้วค่ะข้าวมาแล้วค่ะ ข้าวมาแล้วค่ะข้าวมาแล้วค่ะ
ช้อนตักลูก
ยายก็ตีมาหน่อยๆนึงคือได้หลายแท้ไข่เจียวสิบ่ได้กินฮอดมื้อแลงตินี่
อันนี้ช้อนของน้องอยู่นี่ นี่
กินข้าวกับเรานะคะ
อันนี้เขี่ย อันนี้ตักเขี่ยเขี่ยใส่ช้อน ซ่อมเป็นคนซ่อมเป็นตัวเขี่ยใส่ช้อนลูก ทำอย่างนี้
จะทำเอง
ลองดูสิ
ฉันทำเอง
ซ่อมเขี่ย
อร่อยมาก อร่อยไหมครับ มาแล้วลูกค้าเรามาแล้ว
ฟูแต่ว่าของนั่น
กินข้าวเป็นบ่สัวเลาะตะบ้านนั่นสิ
ไอโฟ
กินข้าวเป็นบ่ เนี่ยไปตักข้าวมากินไข่เจียวน้ำปลาเนี่ย ไปตักข้าวมากินเลย
แชมเปี้ยนกินอะไรอ่ะ
แชมเปี้ยนกินกะเพราหมูสับ
อร่อยไหม
อร่อยมาก ไปตักข้าวมา ไข่เจียวบักหลายอยู่
บาย
ไปบายบายผู้สาวบ่ โอ้ บายบายผู้สาวมัน
จุ๊บหน่อย
มันให้เล่นมันใช่ย่อยเลยเพิ่น
จุ๊บหน่อย
ไม่
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
เราจะใส่ซอส
หมดแล้วส้ม
ลองดู ลองดูว่ามันจะอร่อยไหม
แล้วใส่อันนี้ให้หน่อย ใส่อันนี้ให้หน่อยยาย
อันนั้นมันน้ำส้ม อันนั้นมันน้ำส้มใส่ไม่ได้ ของน้องแชมป์มันอร่อยแล้วครับ
น้ำส้มอยู่ไหน
นี่ไง น้ำส้ม มันส้มนะ
มันเปรี้ยวเหรอ
ใช่ มันเปรี้ยวอ่ะ
อยากลองชิมดู แม่ครับ อยากกินน้ำอันนี้ดูครับ
เอามะนาวไหม
เปรี้ยว เปรี้ยว ใส่มะนาวดีกว่า
มะนาวมันอร่อยเหรอ
ไม่ มันสดไง
มะนาวมันเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวเหมือนกัน แต่ว่ามันสดไง ใช่ละ โอ้ ยังคือว่าไปตักข้าวมากิน น้องแชมป์เก่งมากเลย กินข้าวเองก็ได้ กินข้าวนำกันจ้าทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้นะคะ เอาคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ